ตี มึงถูก ถูกตี อืมอืมอืมนั่งลง
อิ่มแล้วเด้อ
อิ่มแล้วเหรอ
นั่งลงเลย เอาขามา
เอาไปเก็บไปลูกไป
แม่ขามา
ไปเก็บให้ป้าอุ่มไป
ให้แม่
นั่งลงเลย
เบิ่งกันนะเขากี้เวปี้
ผมก็ถ่าย ป้าไอ้มาม่ามาดมหำผม
ไม่เหม็น
มันเหม็นหำมึง ไป
มาม่าเอ๋ยอีอืม อืม อืมอืม
มามามา
อย่าหามา มาม่ามาม่า มาม่า หนูเป็นไร ฮะ ไอหมอนี่ หนูเป็นไรยะหนูเป็นไรหนูเป็นไง นี่ ซื้อต่อเก็บครับ ถ่ายคลิปด้วย
ไป
ไป
ดึกแล้วไป
นี่อ้วนหน่อย
ไปไปปี้ไปมา ผมไม่ให้ตรงเองไปหมู
ชิบหายละ
มึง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 ถูกของมึงว่ะ แม่ไปได้ เอ้ย
มา
ฮะ
แล้วผมตามไป ไป
แวบแวบแวบ
ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้าน
มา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 ไม่เอา
ค่ำแล้วนะครับ อันนี้ประมาณสามทุ่มกว่า แล้วพรุ่งเช้าเจอกันนะครับ ไปถึงบ้านก่อน แม่บอก
ปวดฉี่ไหม
ฮะ
ปวดฉี่ป่ะบ้างเดิน
ไม่หายแล้ว
ไปฉี่ไปอย่าต้านไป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 ฉี่มากัน
หายแล้วไหม เนี่ยบ้านผมก็มืดแต่ว่ายังมีไฟอยู่ แล้วนั่นใครวะ น่ากลัวจังเลย เว็บเปี้ย เว็บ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  โคตรร้อนอะ ร้อนไดอาลี โคตรหลอน หลอนใช่ไหมครับ แม่เดินนำไปก่อนได้ผมกลัว งั้นก็จบกันแค่นี้ บาย